สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ สินค้าจากทางร้านจงเจริญ เซลล์แอนด์เซอร์วิส 1993 นะคะ เป็นตู้เย็น 2 ประตูนะคะ Mitsubishi 13.4 คิวค่ะ รุ่น MRF41GST Stainless นะคะ มาดูคุณสมบัติกันนะคะ ตู้เย็น 2 ประตูค่ะ 13.4 คิว สี silver นะคะ สแตนเลสค่ะ Door alarm นะคะ เสียงเตือนเมื่อไม่ได้ปิดตู้เย็นนะคะ ช่องแช่แข็งขนาดใหญ่ค่ะ แบบลิ้นชักสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ Auto Ice Maker นะคะทำน้ำแข็งอัตโนมัติค่ะ ระบบกระจายความเย็นนะคะ Multi Airflow นะคะ ชั้นวางปรับระดับได้ 2 รูปแบบค่ะ ระบบกำจัดกลิ่นอัตโนมัตินะคะ Nano Titanium Filter ค่ะ แผงไฟขนาดใหญ่นะคะ กระจายแสงสว่างทั่วถึงทุกช่องชั้นค่ะ สีเคลือบพิเศษนะคะ เพิ่มความเงางามและสวยงามค่ะ ค่ะและนี่ก็คือนะคะคุณสมบัตินะคะของตู้เย็น Mitsubishi นะคะ รุ่น MR นะคะ F41GST Stainless 13.4 คิวค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ ตู้เย็น 2 ประตูนะคะ 13.4 คิว ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ www.jong1993.net ค่ะ หรือโทรสอบถามข้อมูลนะคะ 0830000191 ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ